พื้นที่ลุ่มน้ำน่านตอนบนประกอบด้วยจังหวัดน่านและจังหวัดอุตรดิตถ์ มีการตั้งถิ่นฐานตามพื้นที่ที่ราบลุ่มน้ำ ที่เหมาะกับการอยู่อาศัยและทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพมายาวนาน ควบคู่กับประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย ชุมชนดั้งเดิมเหล่านี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมชุมชนและเรือนพักอาศัย วัดวาอารามศาสนสถานที่ผ่านการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่น ถ่ายทอดสืบต่อกันมา มีวิถีชีวิต ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ วัสดุก่อสร้าง คติความเชื่อ ตลอดจนรสนิยมปรุงแต่ง เป็นเครื่องกำหนดรูปแบบสถาปัตยกรรม โดยอาศัยภูมิปัญญาเชิงช่างของบรรพบุรุษ เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อชีวิต ที่อาศัยอยู่ในสถาปัตยกรรมเหล่านั้น จนลงตัวสอดคล้องและตอบสนองกับทุกๆสิ่ง และถ่ายทอดสู่รุ่นลูก รุ่นหลาน ต่อเนื่องจนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบสานสืบทอด ทั้งเพื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรม และการเรียนรู้ภูมิปัญญาการแก้ปัญหา ด้วยทรัพยากรเท่าที่หาได้ในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านจากอดีตสู่ปัจจุบันและอนาคต เพื่อการประยุกต์ใช้ในบริบทใหม่ที่เปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องต่อไป ในชุมชนเก่าเหล่านี้ หลายชุมชนยังมีเรือนพื้นถิ่นแบบประเพณี ที่แสดงออกถึงภูมิปัญญาด้านที่อยู่อาศัยของบรรพบุรุษไว้ มากบ้าง น้อยบ้าง สภาพดีบ้าง ผุพังบ้าง ทำให้เราสามารถไปเยี่ยมและชื่นชมกับมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ได้ เช่น ชุมชนบ้านตืด อำเภอเวียงสา ชุมชนน้ำลัด อำเภอภูเพียง หรือแม้แต่ในตัวเมืองน่านเอง ทั้งคุ้มเจ้านายและเรือนชาวบ้าน และยังมีที่ชุมชนไผ่ล้อม ไผ่เขียว และชุมชนอื่นๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเฉพาะที่เมืองลับแล มีชุมชนและเรือนพื้นถิ่น หลงเหลืออยู่มากและหนาแน่นที่สุด บรรยากาศโดยรวมจึงสอดคล้องกลมกลืนกัน ผู้คนชาวลับแลส่วนใหญ่ ก็รับรู้ได้ถึงคุณค่ามรดกเหล่านี้ มีจิตใจที่จะอนุรักษ์สืบต่อให้ลูกหลาน ต่อไปให้นานเท่านาน
เรือนหลังนี้อยู่ที่ชุมชนบ้านตืดจังหวัดน่าน เป็นเรือนของลุงอินทร์ป้านำเย็นใจ ชาวบ้านบ้านตืด สร้างประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยช่างพื้นบ้านของบ้านตืด รูปแบบเรือนตามแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเรือนในชุมชนบ้านตืดนี้ เรือนแบบนี้ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่หลัง บางหลังก็ได้ดัดแปลงรูปทรงหลังคาไปแล้ว เรือนลุงอินทร์ป้านำหลังนี้นับเป็นเรือนหลังที่ยังสมบูรณ์ที่สุด เปลี่ยนแปลงไม่มากและยังรักษาเอกลักษณ์เรือนบ้านตืดไว้ได้ ลักษณะเป็นเรือนไม้ยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง หลังคาปั้นหยา มุงกระเบื้องซีเมนต์แบบหางว่าวและวิบูลสี แยกเป็นเรือนสามหลังคือ เรือนนอน ครัวไฟ และยุ้งข้าว เรือนนอนกับครัวไฟ ชายคาเชื่อมถึงกัน แล้วเชื่อมกับเรือนยุ้งข้าวด้วยนอกชาน หรือชานโล่งไม่มีหลังคาคลุม แต่ภายหลังป้านำได้มุงหลังคาปิดส่วนนี้แล้ว เพราะไม่อยากให้ไม้ผุ เสารับตัวเรือนเป็นเสาก่ออิฐฉาบปูนแบบโบราณขนาดใหญ่ ฝาเรือนช่วงที่เป็นยุ้งข้าวก็นำเอาฝาไม้ไปตีด้านในเคร่าตามแบบยุ้งข้าวทั่วไป เพื่อรับแรงจากน้ำหนักข้าวเปลือกที่เก็บไว้ภายในจะดันไม้ฝาออกมา พื้นเรือนเป็นไม้กระดานทำเป็นสองระดับ คือระดับของเรือนนอนเรือนครัว ซึ่งทำเท่ากัน แล้วลดระดับลงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นระดับพื้นนอกชาน ส่วนระดับพื้นเรือนยุ้งข้าวใช้ระดับสูงขึ้นจากระดับนอกชาน และสูงกว่าเรือนนอนเล็กน้อย เรือนไม้สองจ๋องจั่วแฝดอายุ เก้าสิบ ปีหลังนี้ มีรูปทรง รูปผัง และรูปแบบโครงสร้างเป็นแบบประเพณีของล้านนา เป็นเรือนไม้ที่นับได้ว่าเป็นตำราที่ยังคงเหลืออยู่ และยังใช้เป็นเรือนพักอาศัยโดยทายาทของเจ้าของผู้สร้าง เป็นเรือนหลังแรกของการตั้งถิ่นฐานของชาวบ้านดอน ซึ่งมีบรรพบุรุษมาจากลาวหลวงพระบาง และเป็นเรือนหลังเก่าแก่ที่สุดที่ยังคงอยู่ในชุมชนบ้านดอนนี้ และเป็นบ้านเก๊าผี คือเป็นผู้สืบทอดวิญญาณบรรพบุรุษ มีศาลผีขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณบ้าน เป็นที่สถิตของผีปู่ย่าตายาย พ่อจันตะสิริมาศ ชาวบ้านดอน สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยมีครูบาพุทธิมาจันทสีโร พระภิกษุผู้มีฝีมือช่างและเป็นลูกแก้วของพ่อหม่อนมาเป็นสลาเก๊า โดยไม่มีค่าแรง ตัดไม้จากป่าบ้านนาผา บรรทุกเกวียนมา จ้างเขาเลื่อย ส่วนกระเบื้องมุงหลังคาเป็นกระเบื้องดินขอแบบพื้นเมืองล้านนา ลักษณะเป็นเรือนไม้ยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง เสารับเรือนเป็นเสาก่ออิฐแบบโบราณ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเรือนพื้นถิ่นน่าน เป็นเสาก่ออิฐไม่มีเหล็กเสริม ขนาดใหญ่ ปูนที่ใช้ก่อและฉาบเป็นแบบโบราณ เป็นปูนตำผสมยางรัก ผังเรือนเป็นผังแบบเรือนกาแล แต่คลี่คลายให้ง่ายลงไม่เคร่งครัด และประณีตเรียบร้อยเหมือนเรือนกาแลของเจ้านาย เดิมมีนอกชานขนาดใหญ่ มีเรือนครัว แต่ถูกรื้อออกแล้ว นอกชานก็ปรับให้เล็กลงแล้วมุงหลังคา เรือนหลังนี้ใช้ไม้กระดานหน้ากว้างมาก และรายละเอียดของการเข้าไม้ต่อไม้ เป็นแบบโบราณก่อนยุคตะปูและยุคน็อตเหล็ก ใช้การบากไม้เป็นรูปแบบต่างๆ และสลักเดือยเจาะยึดในการยึดโครงสร้างและต่อไม้
เรือนพื้นถิ่นชุมชนไผ่เหลืองของลุงสมานอินแปงหลังนี้ เป็นเรือนพื้นถิ่นแบบดั้งเดิมของเมืองน่าน ที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นในตัวเมือง ลักษณะเป็นเรือนไม้พักอาศัยขนาดเล็ก ยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง จั่วเดียว ใช้เสาก่ออิฐแบบโบราณ รับตัวเรือน เสาก่ออิฐขนาดใหญ่ ปูนก่อปูนฉาบเป็นแบบโบราณ เดิมใต้ถุนสูงกว่านี้แต่มีการปรับระดับดินเพราะน้ำท่วม ลักษณะเป็นเรือนเดี่ยว หรือเรือนจ๋องเดียว จั่วเดียว แบบมีเรือนครัวไฟด้านข้าง หลังคาทรงจั่วกับกันสาดด้านหน้าด้านข้าง คลุมพื้นที่ระเบียงทางเดินและเติน หลังคาไม่สูงชันตามแบบโบราณ มุงด้วยกระเบื้องซีเมนต์แบบโบราณ มีช่างปั้นมาปั้นในที่ตามจำนวนที่เจ้าของบ้านต้องการ มีระเบียงทางเดินเป็นตัวเชื่อมเรือนนอนกับเรือนครัวไฟ และเชื่อมไปที่นอกชานหลังบ้าน คุณค่าของเรือนหลังนี้อยู่ที่ตัวเรือน ด้วยความเป็นตัวแทนของเรือนแบบประเพณีของเมืองน่าน ที่หลงเหลือให้พบเห็นได้ภายในตัวเมือง
เรือนพื้นถิ่นลับแลหลังงาม เดิมเป็นเรือนนอนกับเรือนยุ้งข้าว เชื่อมกันด้วยนอกชานหรือชานโล่งไม่มีหลังคา แต่ภายหลังได้สร้างเรือนหลังกลาง แทนนอกชานที่อยู่ตรงกลางนี้ เป็นหลังคาจั่วอีกจั่วหนึ่งเพิ่มขึ้น จึงกลายเป็นเหมือนเรือนสามจั่ว หลังคาเรือนตรงกลางนี้ต่อเติมเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตามที่บันทึกไว้ที่หน้าจั่วด้านหลังเรือน ส่วนเรือนนอนและเรือนยุ้งข้าวนั้นสร้างขึ้นก่อน แต่ไม่ทราบปีที่สร้าง พ่อศรีสายยิ่งสร้างเรือนหลังนี้โดยใช้ช่างพื้นบ้าน เมื่อสิ้นพ่อศรีแม่ลาสายยิ่ง เรือนก็ตกทอดมาเป็นของพี่น้อยสายยิ่ง ลูกสาวจนถึงปัจจุบัน ตัวเรือนเป็นเรือนไม้ยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง เดิมสูงกว่านี้ แต่น้ำท่วมใหญ่เมื่อพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า พัดพาดินมาถมใต้ถุน ทำให้ดินใต้ถุนสูงขึ้น ใต้ถุนจึงดูเตี้ยลงจากเดิม ในลับแลมีเรือนอีกหลายหลังที่มีรูปแบบเหมือนเรือนหลังนี้ บางหลังใช้เสาก่ออิฐแบบโบราณรับตัวเรือนแบบเมืองน่าน แต่หลังนี้ใช้เสาไม้ จุดเด่นของเรือนนอกจากรูปทรงเรือนและสภาพแวดล้อมที่ดีแล้ว ยังมีที่หน้าบันของเรือนยุ้งข้าว ทำเป็นลายคล้ายลายตะเวนของเฮือนอีสาน หรือลายพระอาทิตย์ของเรือนไทยภาคกลาง แต่ลับแลเรียกว่าลายตาลคลี่ เป็นแบบที่นิยมกันในลับแล ด้วยคติที่กล่าวว่า ใบตาลมีขนาดใหญ่ สามารถคุ้มแดดคุ้มฝนให้เราได้ดี ได้ร่มเย็น จึงนำมาเป็นลวดลายหน้าบัน ตรงกลางเป็นรูปเต่า พี่น้อยบอกว่าไม่ทราบที่มาหรือคติของลายรูปเต่า แต่ได้ยินคนบอกกันว่า หมายถึงมีกินไม่รู้จักหมด เหมือนเต่าที่อายุยืน เรือนหลังนี้แม้ไม่ใช่รูปแบบดั้งเดิมของลับแล หรือเรียกว่าเป็นเรือนพื้นถิ่นยุคหลังของลับแล แต่ก็เป็นตัวแทนเรือนพื้นถิ่นที่บ่งบอกอัตลักษณ์ของเรือนพื้นถิ่นลับแลได้ดี ด้วยเอกลักษณ์เรือนที่ไม่ซ้ำแบบที่ใด และพบเห็นได้ทั่วไปในลับแล ที่ล้วนถูกดัดแปลงนอกชานตรงกลาง เป็นเรือนหลังที่สามในรูปแบบเดียวกัน จนทำให้คล้ายเรือนสามจั่วไป เรือนสมัยกลางของหมอเบียนเจริญผล นายทหารเสนารักษ์จากจันทบุรี มาประจำการและแต่งงานกับแม่บัว ชาวบ้านบ้านวังยาง ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ปลูกเรือนหลังนี้ขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยใช้ช่างพื้นบ้านชื่อนายจำลอง อยู่บ้านวังยาง ใช้ไม้ที่ซื้อจากพ่อค้าไม้ที่บรรทุกเรือมาขายตามน้ำน่าน กระเบื้องมุงหลังคาเป็นกระเบื้องซีเมนต์ปั้นเอง มีช่างนำแท่นพิมพ์มารับจ้างปั้นกระเบื้องตามจำนวนที่เราต้องการ เราหาปูนหาทรายให้ เขาคิดค่าแรงตามจำนวนแผ่น ลักษณะเป็นเรือนไม้ยกพื้นสูง ใต้ถุนโล่ง ผังเรือนและรูปหลังคาไม่เป็นแบบประเพณีเดิม แต่มีองค์ประกอบเรือนบางอย่างที่ยังคงเป็นแบบประเพณีเดิม คือบันไดอยู่นอกเรือนและทำหลังคาคลุม ท้ายเรือนมีนอกชาน ห้องน้ำอยู่นอกตัวเรือน ยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง และการวางห้องนอนไว้ด้านตะวันออก ซึ่งในวัฒนธรรมล้านนา ชาวบ้านเรียกเรือนที่อยู่ระหว่างเรือนแบบดั้งเดิมและเรือนสมัยใหม่แบบนี้ว่า เรือนสมัยกลาง ผังเรือนหลังนี้เน้นโถงกลางบ้านขนาดใหญ่ มีฝาบานเฟี้ยมเปิดออกมาที่ชานบันไดขนาดใหญ่หน้าบ้าน เมื่อเปิดบานเฟี้ยมออกทั้งผืน จะทำให้พื้นที่กว้างขวางอยู่กลางเรือน ห้องนอนพ่อแม่อยู่ด้านตะวันออก มีห้องนอนอีกห้องอยู่ด้านตะวันตก ด้านหลังเป็นนอกชานเปิดโล่งไม่มีหลังคาคลุม เชื่อมกับเรือนครัวไฟ มีบันไดหลังขึ้นสู่นอกชานนี้ ปัจจุบันทำหลังคาคลุมชานนี้หมดแล้ว ส่วนบันไดหน้าประดับตกแต่งมากกว่าบันไดหลัง ด้วยลวดลายของราวกันตกและหลังคามุกคลุมบันได เรือนไม้สักยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง อายุเกือบ หกสิบ ปี ย่านสถานีรถไฟศิลาอาสน์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์หลังนี้ เป็นเรือนที่นายอำเภอเจริญนิรมน สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำงานหลังเกษียณอายุราชการ โดยใช้ช่างที่ติดต่อมาจากเมืองแพร่ เรือนมีผังพื้นที่พัฒนาจากเฮือนบะเก่าสองจ๋องจั่วแฝดของล้านนา แต่ปรับตามความต้องการของเจ้าของเรือน จนทำให้ดูจากภายนอกไม่เห็นความเป็นเฮือนบะเก่าล้านนา ผังเรือนหลังนี้มีเรือนนอนสองข้าง ตรงกลางแทนที่จะเป็นห้องริน ซึ่งเป็นทางเดินแคบๆจากหน้าเรือนไปท้ายเรือนแบบในเฮือนบะเก่า ถูกขยายเป็นโถงกว้าง เป็นพื้นที่ใช้สอยอื่นๆได้มากกว่าเป็นแค่ทางเดิน ห้องนอนพ่อแม่อยู่ด้านตะวันออกเช่นเดียวกับเฮือนบะเก่า ด้านหน้ามีชานบันได รับจากบันไดหน้าซึ่งเป็นบันไดภายนอกเรือนตามแบบเฮือนบะเก่า ตกแต่งด้วยลวดลายราวระเบียงกันตกทั้งบันไดและชานบันได ห้องนอนด้านตะวันตกถูกแบ่งให้เป็นสองห้องนอน มีห้องนอนแขกเป็นห้องนอนเล็กๆ และยังทำให้ห้องนอนแขกนี้ไม่สามารถเข้าถึงห้องอื่นๆภายในเรือนได้เมื่อปิดประตูเรือน เป็นการป้องกันคนในครอบครัวยามวิกาลได้ด้วย ส่วนที่เป็นพื้นที่เติ๋นในเฮือนบะเก่า อยู่หน้าห้องนอนพ่อแม่ต่อจากชานบันได ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องทำงานของเจ้าของเรือน มีฝาและประตูเปิดปิดได้ไม่โล่งเหมือนเติ๋น ท้ายเรือนเป็นเรือนครัวไฟ วางขวางเรือนนอน มีระเบียงทางเดินเป็นทางเชื่อมเหมือนในเฮือนบะเก่า แต่ดัดแปลงให้มีห้องน้ำในส่วนนี้ มีนอกชานเปิดโล่งไม่คลุมหลังคาสำหรับซักล้างเช่นกัน นอกชานนี้ภายหลังถูกทำหลังคาคลุมเช่นเดียวกับนอกชานในเรือนหลังอื่นๆ
อุ้ยหลีช้างไผ่ เป็นพ่อค้าไม้ ชาวบ้านเรียกว่านายฮ้อย ค้าขายกับบริษัทอีสเอเชียติก ให้ลูกน้องปลูกเรือนจากไม้ที่ค้าขาย บนเรือนยังมีตู้เซฟเหล็กจากต่างประเทศ และที่บริเวณระเบียงและเรือนนอน ก็สร้างเป็นผนังลูกกรงล้อม แสดงถึงว่ามีทรัพย์สินมากในยุคนั้น เรือนอุ้ยหลีเป็นเรือนไม้ ยกพื้นสูงใต้ถุนโล่ง เสารับเรือนเป็นเสาปูน โครงสร้างเป็นไม้ มีทั้งไม้สักและไม้แดง ผังและรูปแบบเรือน คล้ายกับเรือนอุ้ยละไม้ ซึ่งเป็นญาติกัน สร้างอยู่ติดกัน มีรูปผังและจังหวะ หลังคาคลุมตัวเรือนนอนและคลุมระเบียงแยกกัน เป็นหลังหลวงหลังรอง ตามแบบเรือนไทยเดิมภาคกลาง แต่ใช้หลังคาปั้นหยามุงกระเบื้องซีเมนต์แทน ไม่ใช้รูปทรงหลังคาแบบเรือนไทยภาคกลาง ที่มียอดแหลมและตัวเหงาที่ปลายป้านลม และเพิ่มเติมผังให้พื้นที่ใช้สอยมากขึ้น โดยขยายพื้นที่พร้อมลดระดับออกมาด้านหน้า และด้านข้าง เป็นรูปตัว แอล แล้วชักหลังคาเพิงมุงสังกะสีออกมาตรงๆ เพื่อคลุมพื้นที่ส่วนนี้ ประตูทางเข้าเป็นบานเฟี้ยม ให้เปิดกว้างเต็มที่ได้เมื่อต้องการ หน้าต่างเป็นบานเปิดคู่ลูกฟักไม้ตามแบบนิยม จุดเด่นของเรือนอุ้ยหลีอยู่ที่การประดับด้วยการฉลุลายเป็นช่องแสง และราวระเบียงกันตก มีลวดลายละเอียด พิถีพิถัน และสวยงามมาก จนมีผู้มาขอซื้อเฉพาะช่องแสงไม้ฉลุลาย การวางทิศทางเรือนเป็นไปแบบเรือนไทยภาคกลาง คือวางเรือนให้หันหน้าสู่ทางสัญจร คือถนนภายในชุมชน สันจั่วเรือนขนานไปกับถนนและแม่น้ำน่าน
บ้านในอำเภอบรรลือ หรือที่ชาวบ้านบ้านแก่งเรียกว่าบ้านใหญ่ เป็นบ้านที่รองอมาตย์ตรี หมื่นมณีมโนปการ หรือตาดน้อยมณี ชาวอำเภอพิชัย เชื้อสายชาวลาวเวียงจันทร์ ที่ถูกกวาดต้อนมาเมื่อครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม แห่งราชวงศ์จักรี มาแต่งงานกับนางตะขาบ ชาวบ้านบ้านแก่ง ใช้เวลาสร้างถึงสี่ปีแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ใช้ช่างชาวจีนชื่อกิจและภรรยาชื่อทิม ทำกันเพียงสองคน ใช้ไม้สักทองทั้งหลัง ตัดและลากมาจากฝั่งโน้น ซึ่งเป็นไม้สักในที่ดินของท่านเอง ก่อสร้างอย่างประณีตเรียบร้อย ฝีมือช่างชั้นดี เสารับตัวเรือนเป็นเสาปูน หล่อในที่ ลบมุมและปั้นบัวหัวเสา หลังคาปั้นหยาแบบมีมุกหน้าจั่วมีลายฉลุประดับแบบเรือนขนมปังขิง ฝาไม้เป็นแบบตีแนวนอนซ้อนเกล็ด ประตูหน้าทำเป็นบานเฟี้ยมเต็มช่วงเสาให้เปิดโล่งได้ ลูกฟักบานเฟี้ยมเป็นไม้ทึบ ตอนบนทำเป็นลายบานเกล็ดไม้หลอก ทึบไม่มีช่องระบายลม ยอดฝาทำช่องระบายลมเป็นซี่ระแนงโปร่ง ทั้งภายนอกและภายใน ตัวเรือนสูงใหญ่และกว้างยาวเกินสัดส่วนของเรือนพักอาศัยไปมากเพราะท่านนำแบบมาจากที่ว่าการอำเภอตรอนในสมัยนั้น ประกอบกับต้องการสร้างหลังใหญ่เพราะมีลูกหลานเยอะ จะได้นอนกันได้สบาย ชาวบ้านในยุคนั้นจึงเรียกว่าบ้านใหญ่ ต่อมาลูกชายคนโตได้รับราชการจนเป็นนายอำเภอ ชาวบ้านจึงเรียกบ้านหลังนี้ว่าบ้านนายอำเภอบรรลือจนถึงทุกวันนี้ รองอำมาตย์ตรีหมื่นมณีมโนปการ รับราชการเป็นราชบุรุษหรือปลัดอำเภอ จนเกษียณอายุ มีบุตรธิดาหกคน นายบรรลือและนายบรรเลื่องหรือดำริ เป็นลูกชายสองคนที่ได้ศึกษาเล่าเรียนและรับราชการจนเป็นนายอำเภอ ภายหลังได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรของจังหวัดอุตรดิตถ์ และนายดำริได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ทำให้บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ปัจจุบันผู้เป็นหลักในการดูแลรักษาเรือนคือพี่แดงรัชนีวรรณน้อยมณีคล้ำชื่น ลูกคนสุดท้องของนายอำเภอบรรลือ ไม่มีผู้ใดพักอาศัยในเรือนนี้แล้ว แต่ได้จัดคนมาเฝ้าดูแลทำความสะอาดอย่างดี บนเรือนเป็นพื้นที่จัดแสดงประวัติของตระกูลน้อยมณีและบ้านหลังนี้ด้วยความภาคภูมิใจ และยินดีต้อนรับผู้มาเยือน มาชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นทรงคุณค่าหลังนี้
เรือนพื้นถิ่นในลุ่มแม่น้ำน่านตอนบน เขตจังหวัดน่านและอุตรดิตถ์นี้ ยังมีหลายหลังที่ไม่ได้กล่าวถึง แทรกตัวอยู่กับเรือนยุคใหม่ ในเมือง ในชุมชน และในชนบทห่างไกล ผุพังไปเรื่อยตามกาลเวลา ผู้มีกำลังก็บำรุงรักษาไปได้อีกนานเท่านาน แต่หลายหลังก็รอวันผุพัง เพราะเจ้าของไม่มีกำลังจะซ่อมแซมรักษา การเก็บข้อมูลอย่างละเอียดทั้งภาพถ่ายและการสำรวจรังวัด บันทึกไว้ด้วยวิธีการต่างๆ เผยแพร่สู่สังคมตามช่องทางที่มีอยู่ ให้ลูกหลานได้รับรู้มรดกทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจเหล่านี้ จึงเป็นทางหนึ่งที่พอจะช่วยให้กระบวนการอนุรักษ์ และสืบสานสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษให้ยาวนานต่อไป